สวัสดีนะคะทุกคนช่องเคยที่เชฟเช่นเคยนะคะวันนี้มารีวิวกับช่องที่เน้นการรีวิวนะคะทุกคนเนาะ ตัวที่มารีวิวก็คือตัว chy Cushion Matte นะคะทุกคนมีสองเบอร์นะแต่ว่าเราได้ทำคลิปเมื่อกี้ไปแล้วรีวิวเมื่อกี้ไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเราทำไม่สำเร็จก็เลยมารีวิวใหม่ปุ๊บฝาหายค่ะทุกคนก็มีสองเบอร์นะคะ เบอร์หนึ่งเป็นผิวขาวเหลืองเบอร์สองผิวผสมหรือว่าผิวสองสีนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าปังๆนะ คือเขาอะเป็นโทนสีเหลืองด้วยนะ เหมาะกับสีผิวคนไทยมากเลยจะ swatch ให้ทุกคนดูกันเลยนะคะทุกคนนะว่า มันแตกต่างกันยังไง และมันจะ drop ไหมนะคะทุกคน หรือว่า oxidize หรือเปล่านะคะทุกคนเนาะ นี่เลยนะ มาขอเริ่มจากที่เบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนนะคะทุกคนเนาะ นี่อันนี้คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ เบอร์ศูนย์สองนะ เบอร์ศูนย์สองอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ศูนย์หนึ่งเอ้ยใช่ไหม ใช่ อันนี้ศูนย์หนึ่งอันนี้ศูนย์สองนะจ๊ะทุกคน อ่ะศูนย์หนึ่งก่อน ใต้คอตรงนี้ค่ะเอ้ย อันนี้ศูนย์สองสิเออ ใช่ไหมอันไหน อันไหนศูนย์สอง ไม่ใช่ อันนี้ศูนย์หนึ่งเออ งงไหมไหมงงเลย ถูกแล้วทุกคน อันนี้ศูนย์หนึ่งนี่ศูนย์สองนะ เดี๋ยวขออนุญาตมองในกระจกแป๊บหนึ่งเนาะ มาแล้วกระจกนะทุกคน ใช่นี่ศูนย์หนึ่งนี่ศูนย์สองนะจ๊ะ ก็คือเนี่ยก็คือแบบเป็นโทนเหลืองนะจ๊ะทุกคน ไม่ รอดูว่ามันจะ oxidize ไหม เดี๋ยวขออนุญาตลงครึ่งในทุกคนดูกันเลย ใช้ฟองน้ำอันเดิมเพิ่มเติมก็คือเก่ามากๆเลยนะคะทุกคนเนาะ อืม ฝนจะตกแล้วนะคะทุกคน เรามารีบลงกันดีกว่านะ ขออนุญาตลบตรงคอก่อนเนาะ มากันเลยนะคะทุกคนเนาะ เราก็จะมา ใส่มือก่อนนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ แล้วว่าศูนย์หนึ่งก็ก็คือยังเข้มอยู่นะ สำหรับเรานะ เนี่ยอุ้ยแต่มันก็พอดีนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย อุ้ย กลิ่นก็คือใช้ได้เลยอะ ไม่แห้งเร็วจนเกินไปจนทำให้แบบว่าเกลี่ยไม่ทันนะคะทุกคน ก็คือพอดีนะ อืม อ่าเออปาก ปากไม่ได้ทาลิปสติกนะเนี่ยวันเนี้ยจุยซี่มากๆเลยอะ มีความแบบละมุนตุ้นเนาะ อืมเอาสิขออนุญาตมองกระจกนะคะทุกคนเนาะ แล้วตัวนี้ลืมบอกไปตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะจ๊ะทุกคน ก็คือไม่ต้องลงกันแดด แต่ว่าเราก็ควรบอกว่าเราก็ควรเราก็แบบอะไรนะหนึ่งลิ้นพันเลยก็ควรแบบว่า ก็คือควรทากันแดดอยู่ดีนะคะทุกคนเนาะ แบบว่าจะได้ปังๆนะ เลอะผมนิดนึงไม่เป็นไรนะ ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้มองกระจก พยายามมองกระจกแหละ งานวันนี้ก็คือปังมากเลยนะ เออ ดูสิอะให้ดูด้านด้านนี้ไม่ได้ทานะ ก็มีความไม่สม่ำเสมอดูใต้ตา เทียบได้จากใต้ตาเอาดีกว่าเนาะ อะ ดูใกล้ๆใกล้ๆ ก็คือใต้ตาหาย มีความหมองคล้ำเห็นปะ เออ อันนี้แค่ชั้นเดียวนะจ๊ะ บอกเลยก็คือ เอาจริงๆเราลงปุ๊บไม่ได้ matte จนเขาว่าเขาว่ามัน matte ใช่ไหมตัวไม่ได้ matte จนแห้งแบบว่าแห้งกร้านนะ เกลี่ยแล้วไม่เป็นคราบนะคะ อุ้ยอะไรยุง ยุงทุกคนขอโทษด้วยนะ ก็คือยุงเยอะมากทุกคนเอาเกลี่ยแล้วไม่เป็นคราบนะทุกคนตัวนี้เนาะ ก็คือปังอยู่นะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่า เอ๊ะ มันเอ้า เอาจริงๆมันก็แบบว่าไม่ได้เลอะนะ อ่ะให้ดู ไม่เลอะนะจ๊ะ อ่า เออ คือแบบมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความแบบเซ็ตตัวเร็วนะคะทุกคน แต่ว่าเซ็ตตัวแล้วก็ยังเกลี่ยได้อยู่นะ งงปะ งงเอองงแหละ คือซองหนึ่งให้ปริมาณเจ็ดกรัมเลยนะคะทุกคน ก็คือแบบว่าปังอยู่นะ เจ็ดกรัม ใช้ยังไงอะใช้ยังไงหมด ก็คือแบบเราเป็นคนแบบว่าเปลี่ยนบ่อยมากนะคะทุกคน ขออนุญาตลงอีกข้างหนึ่งเลยนะ ก็คือแบบว่าดูริ้วรอยก็คือแบบว่า ชั้นแรกก็คือแบบว่าบางเบาหมดแล้วอะ อ่ะให้ดูนะคะทุกคน อ่ะ ใต้ตาคือ อุ้ยดูดิ อุ้ยดูดู เหมือนมีพลัง เหมือนมีพลังเลย อ่ะ เอาสิ เอายังไง เอาสิ อ่ะยังไงงง อ่ะ เอาเลย เอาเลยทุกคน เอาเลย แต่จริงๆมันไม่ได้เบอร์นี้ไม่ได้ขาวกว่าคอนะ เอาจริงๆก็คือเราคิดว่ารองพื้นอะเอ้ยไม่ใช่ cushion เขาอะเข้มกว่าคอนะ แต่ว่าด้วยความที่กล้องไม่ดีนะคะทุกคน มันก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่า เออ หน้าขาว หน้า เอ๊ะ หน้าสว่างกว่าคอนะ เอาจริงๆมันไม่ได้สว่างกว่าคอนะ ถ้าเกิดดูในกระจกนะ เอาจริงๆ เราต้องโทษกล้องแล้วแหละ กล้องเราไม่ดี จริงๆทุกคน บอกเลยว่ากล้องเราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ กล้องกล้องไม่ดีจริงๆทุกคน เออเอาสิเนี่ยถ้าเกิดลองคอใช่ปะ ก็เหมือนเดิมเนอะไม่ได้สว่างขึ้นเลย อ่ะทุกคนเรามาปกปิดตรง บริเวณตรงที่เราอยากปกปิด อืม อันนี้งานชั้นเดียวนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองยำใต้ตาหน่อย อืม ทุกคนรอยแดงหายไปเลยอ่ะ ตรงจมูกเห็นปะดูนะปึ๊บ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 ถ้าเกลี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป๊ะ เออ วันนี้งานเป๊ะนะจ๊ะ โอ๊ย หน้ามาแล้ว เอาจริงๆหน้ามันขาวขนาดนี้ได้หรอ หน้าฉันก็ไม่ได้ขาวกว่าคอนะ มาขออนุญาตไปแต่งหน้ากันก่อนเดี๋ยวเรามาบอกสรรพคุณตอนท้ายกันนะคะทุกคน ขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บกลับมากันนะคะทุกคนกับตัว chy Cushion Matte นะคะทุกคนตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะทุกคนมีขาย เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะ และที่สำคัญนี้คือแบบมีความแบบปกปิดถือว่าตึบอยู่นะ อันเนี้ยตึบอยู่นะ เอาจริงๆถ้าเทียบกับ Maybelline เนี้ย อันนี้เราว่าอันนี้ตึบกว่าแล้วนะ คืองงอ่ะ เออ ตอนแรกนึกว่า อุ๊ย มันมันก็ต้องตึบน้อยกว่าปะอ้าวแต่ไม่จริงนะจ๊ะ แบบซองนี้ตึบนะทุกคน และเป็นสีผิวคนไทยด้วยนะ อันเนี้ย มันโทนเหลืองไงทุกคนเนาะ คือผิวเข้มก็มีให้ใช้อยู่นะ เบอร์สองนี่คือว่าเข้มอยู่นะ เข้มกว่าหน้าเราเยอะเลย นี่ขนาดเบอร์หนึ่งแล้วก็ว่าเข้มนะ แต่ว่ากล้องมันไม่ได้เฉยๆเสียไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะ และที่และที่เราจะบอกก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน ให้ปริมาณมาเจ็ดกรัมนะคะทุกคนเนาะ ตัวนี้เลยนะ ซองสีดำนะคะทุกคนเนาะ นี่ให้ดูให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะทุกคนเนาะ นี่นะ กันน้ำด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้ลืมบอกไปทุกคนเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายไปก่อนค่ะ ไปพร้อมกับตัวนี้เลย